ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาเดิน ทำสิ่งใดให้รุ่งราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับบรรดาแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ผู้ที่ขอกราบเรียนเชิญ คุณรัตนาสมสกุลรุ่งเรือง
ค่ะเสียงพี่พูดได้เท่านี้ ก็
ที่ร้องเพลงอะหลายเพลงเหลือเกิน
ก็ขอให้มีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะคะแล้วก็ ที่ทุกวันนี้สุขแล้วสุขมากกว่านี้
เขาจะไปนี่ไงจะไปสิบสามเขาจะไปสวิตเอาอวยพรให้เขาเดินทางไปแล้วกลับมาด้วยนะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะได้เงินกลับมาเยอะๆนะคะ
ไปวันไหนนะ ไปวันไหน สาม ขอให้ไปแล้วกลับมานะไม่ใช่ไปแล้วไม่กลับ ถ้าไปแล้วไม่กลับมันจะหลับไม่ตื่น
<laughs>
อวยพรเสร็จยัง เสร็จแล้ว
อันนั้นต่อจากนี้ไปนะครับ คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับจะอวยพรให้น้องสาว
อ่ะ เราอวยพรตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแต่เมื่อคืนแล้วก็ขออวยพรอีกทีสิ่งที่อยากจะได้ อวยพรให้น้องเกดนะครับก็ขอให้น้องเกด มีสุขภาพแข็งแรงอันดับแรกเลยนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วก็มีลูกที่ดีนะครับสามีไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ก็ดีก็ไม่ต้องพูดถึงไงก็ดีแล้วไงนะฮะ แล้วก็จะทำอะไรก็ขอให้คิดแต่สิ่งที่ดีๆเพราะการคิดสิ่งดีนั้นมันจะย้อนกลับมาแต่สิ่งที่ดีให้กับเรา นะแล้วก็ จะเดินทางไปไหนก็นึกถึงคุณพ่อคุณแม่นะที่กำเนิดเรามา ก็จะมีแต่ความสุขนะครับแล้วก็ภัยอันตรายก็ไม่มีอ่ะขอให้มีความสุขทุกวันนะไปไหนก็ขอให้มีความสุขทุกวันนะ ฮะ
ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีด่าเดือ
เฮ้ย
ขอให้ มีความสุขทุกคืนวันนะคะ แล้วก็ขอให้เดินทางไปกลับด้วยความปลอดภัยนะ น้องเกดมีทุกอย่างแล้วนะครับ เป็นคนที่โชคดีมากๆนะครับ เหมือนที่เหมือนนางฟ้ามาเกิดนะครับ ไม่ต้องทำอะไรก็มีกินมีใช้ตลอดไป
Happy birthday to เอาเฮ้ยแล้วเกตนี้ล่ะ อ๋อคนละเกต เกตนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ยัง อันนั้นไม่รู้ว่าเกิดเมื่อไหร่
อ่าลูกกำพร้าเหรอ เอามีดไปไหนมีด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  เค้กทำไมลืมใส่ได้วะต้องใส่ไม่รู้ว่าใส่นี่ ไม่ลืมก็